พระมาจโลกา ทิปติสหัมปติ กังอัญชลีอัน ทิวารังอายาจทา สันติทาสันตา ปาราชันคชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกรรม ปิมังปัจฉัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อุสติ ปิโค เท วี อุตตัสสะเม กตุกสาสนังอา คาตัง กินุโค กโร ติ อาหังคันตวา ชา นิสามิ เต ปฏิชนะโย เทนะ คันตวา สิริสยา นาคัมพัน ทวาเร ทิตา เตสา สลลา ปัง สุตาวา กะลุ นัง ปริเท วัง ปริเท วี ติ ขอเจริญพร ท่านผู้อำนวยการธนิตทองธัญญะ ผู้อำนวยการโรงเรียน รัตนโกสินทร์ ตลอดจนรองผู้อำนวยการผู้ช่วยผู้อำนวยการและคณะครูอาจารย์ทุกๆท่าน แล้วขอเจริญพรคณะเจ้าภาพ ในกัณฑ์ที่สามของเรื่องเวสสันดร คุณโยมประพันธ์คุณโยมประเสริฐม่วงสิริ ตลอดจนคณะผู้ปกครองทุกๆท่าน การทานกันนี้ก็มาดูหัวอกของผู้เป็นแม่ ผู้ที่เป็นมารดาคนเป็นแม่คนนี้ ย่อมจะภูมิใจเมื่อตนเองตั้งครรภ์รู้ว่าตนเองจะได้บุตรได้ธิดาเนี่ย เริ่มภูมิใจดีใจ อีกภาคหนึ่งก็อกสั่นขวัญหายว่าการจะคลอดบุตรนี้ยิ่งเป็นท้องแรกเนี่ยกังวลใจกลัวเหลือเกินแต่อีกภาคหนึ่งก็ดีใจว่าเรานั้นจะได้เป็นแม่แล้วเรานั้นจะได้ลูกแล้ว ครั้นเมื่อ ให้กำเนิดลูกลืมตาดูโลกเป็นลูกหญิงก็ช่างลูกชายก็ตามให้ความรักทั้งหมด แล้วก็คอยดูความเจริญของลูกพอลูกเรียกแม่ได้แม่ปลื้มใจดีใจ พอลูกโตที่พอจะ ศึกษาได้ก็หาโรงเรียนดีๆให้ลูกเข้าการศึกษา และก็ดูความเจริญของลูกเมื่อลูกเขียนกอไก่ได้ลูกเราเก่ง ลูกเรียนจบก็ลูกเราปัญญาดีลูกได้งานทำลูกก็เริ่มจะเป็นผู้ใหญ่ครั้นเมื่อลูกมีครอบครัวก็โล่งใจ ว่าลูกเราต่อไปนี้จะเป็นผู้ใหญ่แล้ว จู่ๆลูกนั้นเกิดมีตกทุกข์ได้ยากลำบาก ไม่สบายใจ พระนางผุสดีนี่ก็เหมือนกัน เห็นความเจริญของลูกเวสสันดรปลื้มใจ แต่ครั้นเมื่อรู้ว่าลูกเวสสันดรถูกถอดยศถูกเนรเทศเพราะฉะนั้นตรงนี้พระจะได้ชี้แจงแสดงถึงความ ทุกข์ความระทมความเร่าร้อนใจของผู้เป็นแม่ก็จะได้พรรณนาเนื้อในให้ คณะครูอาจารย์ผู้ปกครองและนักเรียนทั้งหลายได้ฟัง พุทธติ ปิโค เท วี ปางเมื่อสมเด็จ พระพุทธดี ศรีสุนทร ราชมารดา กตุกสาสนัง สุตวาน พระนางได้ สันดับสารคดี อันเดือดร้อน ว่า จะเนรเทศพระเวสสันดรเสียจากวัง ที่ ยังพระสวงนางจะพินทางพุทธ วี พระชนลาเนตไหลลง ทรงพระโส กา จินเต ตวา พระสวลี นิ วินิจนึก นายพระหฤทัย ว่าอกเอ๋ย อู้ เป็นกรรม ชนะ น้อยใจ ด้วยชาวเมือง มาทำบุญ คุณเพื่อง นาแค้นนักจำ จะไปอยู่ ลาลูกรัก ทั้งสองสี สมเด็จ พระพันปี ดำริพระ พระนางให้ พระทองจับ สบายปราณ สาพัก ประทาน ประทวมเมต สมเด็จ พระอาคาเรศราชกัญญา เสด็จทรงสีวิกากร ก็รีบร้อนมาโดยด่วน ตามท้องจะนวลสนามใน บัดเดียวใจ ก็ถึงเสื่องพระตำหนัก พระโอรสรักยอดสงสาร ถ้ามา เป็น ถวาย พ นาง ให้ ประทับสี วิคา การ กับเกย มา พระพุทธดี ก็ลี ลาดเข้าสู่ ห้อง ได้ สันดับเสียง สองราชอุ รส เทยสอง พระกรรมสอ โส กา อยู่ ในห้องนิทรา นั้น และ นี่เป็นเนื้อในของในกัณฑ์ที่สามกัณฑ์ทานกัณฑ์ นี่เนื้อความว่าพระนางผุสดี เสด็จมายังตำหนัก ลูกเวสสันดรได้ทราบความแล้วว่าอ๋อที่ลูกนั้นถูกถอดยศถูกเนรเทศเพราะยกของดียกช้างให้แก่เมืองอื่นเขา ปลอบใจลูกแล้วก็ไปทูลขออภัยโทษแต่พระเจ้ากรุงสญชัยแต่พระองค์ไม่ตรัสตอบด้วย พระผุสดีก็เสด็จ กราบถวายบังคมลาเสด็จมายังตำหนักลูกเวสสันดรปลอบจิตปลอบใจ จนถึงรุ่งเช้า พระเวสสันดร ในเช้าวันนั้นก็ ทรงพระราชทานสัตตสดกมหาทาน ให้ทานอย่างละเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดอย่างช้างม้าโครส ทาสหญิงทาสชายและหญิงงามในเจ็ดอย่างอย่างละเจ็ดร้อย ก่อนจะออกจากเวียงวังไทยจึงได้ตรัสชวนมัทรีกัณหาชาลี ไปลาเสด็จพ่อเสด็จแม่พอไปถึงแล้วก็กล่าวว่าพระพุทธเจ้าข้าบัดนี้เกล้ากระหม่อมฉันเป็นคนโทษถูกเนรเทศเหตุว่ายกช้างให้แก่เมืองอื่น บัดนี้ลูกจะขอกราบถวายบังคมลา ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมา พระเจ้ากรุงสญชัยให้ดูทัน จึงผิงพระพักมาตรัสปราศัยกับลูกมัทรีศรีสะใภ้ว่ามัทรีลูกรักของพ่อเจ้าไม่ผิดอะไรจะไปกับเขาทำไมล่ะลูก แต่มัทรีบอกไม่ได้หรอกเพคะเสด็จพ่อ กลัวว่าอยู่ในเวียงวังไทยกลัวความเป็นมั่น พระเวสสันดร ได้กราบถวายบังคมลา พระเจ้ากรุงสญชัยแล้ว ในท้ายของกัณฑ์นี้เขาว่าไว้อย่างนี้ อุตตโม วา โส ว่าน้อง เจ้าจงดู ที่สถิตแห่งสมเด็จพระปิตุรองมาตุราชเสียดาย แต่พระมา ประสาทสุวรรณอันสอสุขจตุลมุขประดับดวงมณีรัตน์ชัชวาน รูปโรตระงานทยานเหยียบวาสุกรี ทั้งสี่ ทิศเสียดาย แต่พระที่นั่งรังสฤษสูงอันรุ่งเรือง เราเคยนั่งแทบเมืองหมอบถวายบังคม คานเสียดาย แต่เรือนจานควันอะไร ตั้งแต่นี้จะห่างหายไปแล้ว ลา ประภารายเจ้า ไหนเลยเราจะได้กลับมาแล้ว จะไปเงาเงียบเยียบเย็นอยู มหาชาติ ท้าวเธอตรัสแล้วก็จะพิชัยราชรถ แล้วหันกลับ มากลาง ทาง จัตตารโรพรามนา ยังมีพรามณจราสี่คนวิ่งตามมา ร้องทูลขออัศวรามามรกตเท้าเธอก็เปลืองจากราชรถให้เป็นทาน งอนแอกรถก่อบันดาลไม่ตกลง วายเทพเจ้าทั้งสี่พระองค์ผู้ทรงกำลัง มาเนรมิตเป็นระมังทองก็รองรับแอกแบกรถไว้ ยังมีพรามเข็นใจผู้หนึ่ง คลั่นมาถึงทูลขอรถเท้าเธอก็มอบให้หมดทุกสิ่งของเทพเจ้าละมังทองก็อันตรธาน นอ พระพิชิตมาร จึงตรัสว่า ดู พระเจ้ามัทสี ที่นี้ จะอุ้มบุตรา ชาลี เจ้าจงอุ้มบุตรี แก้วกัน ลา ภูกา วายจะเบากว่า พลอยชาลี กันศาสตร์ทั้งสี่ สอง สมนันสา พายกันเสด็จดำเนินมา ตามสะทนมันข้า นาน และ ก็เป็นอันว่าได้ใจความเนื้อความของเรื่องเวสสันดรนักเรียนว่าบัดนี้พระโพธิสัตว์เวสสันดรพระมัทรีกัณหาชาลีได้เสด็จออกจากนครสีพีแล้ว มีพราหมณ์ทูลขอมาทูลขอรถพระองค์ก็ทรงพระราชทานให้หมดเนื้อความจะเป็นประการใดเดี๋ยวนักเรียนจะได้สดับรับฟังในการที่สี่สืบต่อไป ก็ขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้อำนวยการคณิตทองธัญญะ แล้วก็อนุโมทนาคณะเจ้าภาพ ด้วยบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาดีแล้วตั้งแต่การก่อนมาจนถึงขณะนี้ ขอบุญกุศลนั้นจงปกปักพิทักษ์รักษาให้ญาติโยมท่านสาธุชนและนักเรียนทั้งหลายจงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงและมีความสุขความเจริญตลอดกาลนานโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญทานะคันดังนิธิตังเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้